ไปกันต่อที่จังหวัดหนองคายค่ะ มูลนิธิปอเต็กตึงร่วมกับมูลนิธิสว่างคงคาธรรมสถานหนองคายค่ะ แจกน้ำดื่มและเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ประสบภัยธรรมชาติ ในพื้นที่ตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายจำนวน 500 ชุดมูลค่ากว่า 200,000 บาทค่ะ ที่ห้องประชุมโรงเรียนค่ายบกหวานวิทยาค่ะ ตำบลค่ายบกหวาน อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย นายสมภพสมิตะสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานแจกน้ำดื่มและเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ผู้ประสบภัยธรรมชาติ ในพื้นที่ตำบลค่ายบกหวาน อำเภอเมืองหนองคาย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายอำเภอเมืองหนองคาย ประธานมูลนิธิสว่างคงคาธรรมสถาน และผู้ช่วยหัวหน้าแผนกสาธารณภัย ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ปอเต็กตึงกรุงเทพมหานคร หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคาย ผู้อำนวยการโรงเรียนค่ายบกหวานวิทยา และนายกอบต.ค่ายบกหวาน ร่วมในการแจกน้ำดื่มและเครื่องอุปโภคบริโภคในครั้งนี้ค่ะ
นายชุมพลพักบุญทักดีค่ะผู้ช่วยหัวหน้าแผนกสาธารณภัยฝ่ายสงเคราะห์สังคมสงเคราะห์ปอเต็กตึงกรุงเทพมหานครค่ะได้กล่าวถึงมูลนิธิปอเต็กตึงตระหนักถึงหน้าที่ที่พึงจะต้องให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์บำรุงสุขแก่เพื่อนมนุษย์ค่ะตั้งแต่เกิดแก่เจ็บและตายตามปณิธานช่วยชีวิตรักษาชีวิตสร้างชีวิตในวันนี้ค่ะมูลนิธิปอเต็กตึงร่วมกับมูลนิธิสว่างคงคาธรรมสถานหนองคายค่ะได้นำน้ำดื่มพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคประกอบด้วยข้าวสารบะหมี่สำเร็จรูปน้ำมันพืชน้ำปลาและปลากระป๋องค่ะมาแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยธรรมชาติในพื้นที่ตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายจำนวน500ชุดคิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้นค่ะก็ประมาณ 225,000 บาทค่ะ